สบายดีพี่น้องเมื่อสุกูสุคนวันนี้ก็พบกับสนางพาแซ่บนะพี่น้องเนาะวันนี้สนางก็สิแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง หน่อไม้ก็ที่บ่าวอุ้มไปขึ้นไปหาแหละพี่น้องได้เขาพอดีแกงได้ วันนี้เฮาก็ไปเบิ่งเครื่องแกงเฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ใหญ่จะเขาบอกมา
เด้อพี่น้องเครื่องแกงเฮามียอดหมักเอื้อแล้วก็หมักหมักบวบหมักเอื้อ แล้วก็เห็ดเข็มเด้อพี่น้องแล้วก็เห็ดหูหนู แล้วก็ผักขะแยงเฮา อันนี้ก็คือจีเราเด้อพี่น้องหนังห้องใต้ดิน หนังห้องใต้ดินสนางเอิญเอิญ <laughs> เป็นตัวจีเราวันนี้เฮาก็มาแกงกันเลยนะพี่น้องเนาะ วันนี้สนางสิมาตำข้าวเบือกันเด้อพี่น้อง นี่สนางก็ตำแหลกเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้อง เอายานางลงไป บัดนี้เราก็เอาข้าวเบือลงไปเลย กับน้ำยานางนะพี่น้อง
พอเธอจะเป็นจับกล่องก็ได้มันจะสบายมันจะบ่นิ่ง
มาอุ้มจะเป็นคนแกงเด้อพี่น้อง <laughs> บัดนี้เราก็จะเอาปลาแดกลงไปเลยเด้อพี่น้อง เราก็ป้าไว้นั่นแหละ ให้มันเปื่อยกันเนาะ ให้ตอนปลาแดกมันเปื่อยๆมันจังนัวพี่น้อง บัดนี้เราก็เอาผงนัวลงไปช้อนหนึ่ง ต่อด้วยเกลือเด้อพี่น้องหน่อยหนึ่ง เพราะว่าใส่ปลาแดกลายได้ใส่ลายก็ย่านเพิ่นเค็มแกงหน่อไม้นี่ อ่าปวดกลางจะว่าเค็มบ่จักเนาะ <laughs> คนคนคน สนางก็สิเอา จิหล่อลงไปเลย กับหมักอื้อหมักบวบ
เห็ด
เห็ดหูหนูเครื่องที่แกงเขาก็เอาลง เป็นยอดผัก
บ่หาแต่เห็ดเค็มยามมันเปื่อย เห็ดเค็มเอาลงก็ได้ ลงไปแล้ว
นี่เราก็คนให้มันทั่วกันเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้กินยามแลงแซ่บแซ่บ หุงข้าวเจ้านำ ใส่จิหล่อพร้อม ว้าหลายเลยพี่น้องจนเครื่องหม้อ
เอาเบิ่ง
นี่เราก็ใส่ผักขะแยงลงไปเลยจ้า อืมหอมหอมพี่น้องแซ่บแซ่บได้บัดนี้ ซิมซิมซิมบ่อุ้ม อืมหอมหอมหอมพี่น้อง มามาสิซิมนี่ อืมแซ่บแล้วแซ่บแล้วมันนี้ค่ะโอเคโอเค วันนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเลยจ้าพี่น้องมามามากินนำกันพี่น้องเมื่อสุขุสุคนกินแกงหน่อไม้ยามแลงเลยพี่น้อง ของน้องมิวไข่ดาวเด้อพี่น้องอนาพัดกะเพรากบน้องใหม่ ไข่ดาวเห็ดคนละฟองละฟองละพี่น้อง
สบายดีจ้าป้าลุง
จะลุงป้านะอา
สบายดีพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ยามแลงคือแซ่บได้ข่าว มามา
อืม
ปอเขาร้ายร้าย
กินแกงหน่อไม้
เป็นมันยำแรง
ใส่ไข่ดาวพร้อม ไม่หรอก อืม
มึงมึงมึงมียักษ์อยู่แต่ว่า ไปนั่งนี้ก็ได้
อืม
เฮ้ยน้องสบายดี กินข้าวยำแรงอยู่น้อง
หน่อไม้กับหน่อไม้บ่อุ้มไปหา
ระหว่างสองคนนี่แหย่กันเยอะ
อืม
ตัวนี้
อ้าว
เอาบ่
ป้าแล้ว
ไม่เอา
เริ่มเริ่มมันจะเผ็ดเร็ว
ป้านี่ได้ยังมันเผ็ดลูก
เอาถั่วมาทานต่างหากได้ปะ เอาถั่วมาทานต่างหาก ทำ
แกง
ดู อันนี้เป็นด้วย
มาอีกน้อยตัวนี้ รับปัญญาที่ที่บ่เบิด อืม เสียบ่
แบบ
นั่น มันรอเนาะ
ลืมใส่เห็ดเหรอ
กินหมักเออ
อืม
นี่
อืม
ยกขนมเหนียว
เหรอ
กินไข่ดาว
ทำมาวันใหม่
แม่แม่เอานมให้น้ำมู
กินอะไรแม่ตั้งไว้ปิดเจ้าเดี๋ยวฮะ เนาะ อืม
เด้อพี่น้องมาเด้อ
มันกินน้ำเขาแล้วก็จะไปลง
มากินน้ำข้าว คนใหม่จะตอบมาถึง
เพชร
เผ็ดบ่
อืม
เออกินนี่แหละ
ลูกป้านะเอามากินขนมกันนะจ้า
อืม
อืม นี่นั่นแหละ
เราน้องแมว
เก่งนะมึง
โดนระเบิดกินพี่น้องเอาแกงหน่อไม้เนี่ย
โอ้มันเป็นรูเลยอะ
อืม หืม
บ่อุ้มเพิ่นมาแต่ซักวัคซีนมาแต่ซักนำกันแล้ววัคซีนแล้วก็
ลืมมาก่อน
เพิ่นอยู่เพื่อน
จำก่อน
ละลาบ่เป็นเพิ่นว่าว่าไปหาหน่อไม้ก็ได้เพิ่นว่าหาหน่อไม้มาแกงก็คิดอยากเพิ่นเนาะ เอานางก็บ่ได้ไปเอาเล็กน้อยอยู่ข้างล่างเอาเด็กๆเข้าป่าเข้าดง อืมถ้ากินหรอกใช่ค่ะ
ได้เซยเนาะ
ไปจนสวยเลยเนาะคิดว่าสิบ่ได้แล้วตอนนางนะ
แล้ว
หมายลำลามเลย
คนหาบ่ได้เนาะ
คือจีแมน ไปหาสองสามกอบ่เอา
ในสองคนผัดหลาย
บ่
อืม
ก็มันมันมือเขาเรียกอะไรเนี่ยหันเป็นเสาร์อาทิตย์เออ
เออคนเห็นเขาหุ่นลาย
มันบ่ทันทำ
เมื่อก่อนเราทำไมเนาะ
อืม
อืม
อืมมันกินผักอะไร
งานเขาหมดแล้ว
ไม่บ่
น้องอื่นหรอก
แล้วบ่เขามา
แล้วจะไข่ดาวมันสิ พนมมือมันจะไข่ดาว
ลืมผัดกะเพรากบ
เอา ตักดูเนี่ย
นี่น้องเหมียว
มันมีเอาอีกบ่น้องมิว
ฮะ
ไอ้บ่เขานี่
ทำไมกับว่า
หืม ตักอีกหน่อยหนึง
มาเป็นกิโลเลย อ่ะ
ไอ้บ่นี่
อันนี้ว่าลูกผัดย่างเนี่ย เอาเลย
มาลุยเข้ามาเลย
หรืออี
ลุยต่ออีกเนาะ ขอจานหนึงเนี่ยบ่จะเบิดคนละจานเลยเก่งอะไร
ไม่ทำจะอร่อย
อืม
ป้าผูกเก่าทำก็ยังหมดหมดบุระสองจานหมดบุระสองจานเลย
จะกินเก่ง
เบิ่งเอาบ่เบิ่งบ่บี้
บ่เอาบ่เอา
เอาไหมเอาบ่ไหม เบิ่งเป็นได้แซ่บบ่ โอ้ ใครก็ไม่ดีปากอยู่เลยเนาะ แซ่บอยู่เว้ย
มาดีปากกับเจ็บน้ำพี่น้อง
เฮ้ย
น้ำ น้ำเต็มจอกเรือครึ่งหนึ่งบ่จักกินข้าวหลายบ่จักกินน้ำหลาย
เอาจ้ะ
ข้าว
ฮะ
น้ำ
น้ำเลย
มันฮ้อนแล้วก็เปิดพัดลมใส่น้ำไปเนาะเสียงพัดลมดังอยู่วนๆเนาะ
ลูกกินบ่นี่ฮะลูก
อืม
ฮะ
ทำไมกินได้บ่
กินฮะ
มันก็นมมือขึ้นได้ ขึ้น
อืมอืม
อัน
อืม บ่ร้อย
อืมอืม จานตกมา อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วแม่นบ่
อยาก
บ้าหูหนูนี่โอ้โหอันนะ
อืม
เห็ดอันนะ
อืม
เห็ดประตุน
เจ็บนมเหนียวเลย
เบิ่ง
เอิ้นแต่หูซ่า
เนาะ
บ่
เจ้าเอิญนะ
เออ
มันก็เอิ่นจะหูตา
อืม
น้องไม่อยากหูตา
อืม
มันมือหูอยู่แล้ว
บ่ฮู้ชื่อ ฮู้แต่ว่าเฮ็ด
อืม
จักเฮ็ดหยังเฮ็ด
เอา
น้ำว่าตัวไหน
ไปนะ
อืมอิ่ม <laughs>
อิ่มแล้วไม่ต้องเนี้ย
อิ่มแล้วบ่ลูก
เดี๋ยว
อืม
เอาเก็บ
ก็น่าแม่กินเนาะ
เอาเกิดอีก
เดี๋ยวกดน้ำให้อีแม่กินแหน่
หนึ่ง เออ
แม่กดในจอนี่
เอ๊ะ
ให้แม่เอาเองก็ได้มั้ง
เรียบร้อย
เดี๋ยวออกก็ได้
มึงบอกให้ ว่าว่า ว่าไม่พอลูก อืมนะเอาละ
กินเด้อ
หนัง หนัง
ให้หนังแล้วเนาะ คลิปนี้สนางก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง
ติดตามให้ช่องจะนำมาเจอเลยด้วยจ้า เนี่ยค่ะคุณได้นะจ้าน้องแม่น้องน้องคงจะเจอจ้าน้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> อะไรเนาะ
ขอบใจพี่น้อง